เต็นท์พักอะ เต็นท์พักอะไรโคงเนี้ยมันจะมาเขาสตาร์ท
ก็รถมาแล้วก็กระแทกเล็กปุ้งล้นเลย เรียกถึงที่เหรออะไร
เป็นนี้เลย
ครับ
เอาอะไรไหลมาอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก
อ้าว
เดินไปอีกเดินมา
ไม่
เดินเดินถอยถอยถอย
ไม่
ถอยได้ไหม ถอยได้ถอยก่อน ถอยไปพอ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  นี่ ล็อกวินด้วยล็อกวิน วินมาวินมาวินต่อ ไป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  หักหัวขึ้นซ้ายหักพวงมาลัยมาซ้ายเตรียมไว้ นี่ไงไหลมาก่อนเดินรถไหลมาเดินรถไหลมาก่อนไหลลงน้ำไหลลงน้ำมา ไหลลงน้ำมาเดินล้อช่วยด้วยก็ได้ เอาล้อลงมาเลยเดินมาเดินตรงมา ตรงมา ตรงมาอีก เก็บวินตรงมา วินมันดึงอยู่มาเลย มา เก็บมาด้วยเก็บวินด้วยเก็บวินด้วยเก็บวิน เอาพอ เปลี่ยนจุดวินเปลี่ยนจุดวินเลย ขึ้นขึ้นขึ้นตามต้นนู้น เดี๋ยวเอาวินดึงไม่ต้องเดินล้อไงแกะไปนู่นเลย ซ้าย ซ้ายซ้าย เดินล้อช่วยเดินล้อช่วยเดินล้อช่วย เดินล้อช่วยเดินล้อช่วยไอ้เดินล้อช่วย มา เอสเขาเกียร์ถอยหลังไปก่อน เขาเกียร์ถอยหลังหักขวา กดวิดีโอก่อนแล้วเขาเกียร์ถอยหลังหักขวา เอาวินเปล่าก่อนเดินล้อช่วยเดินล้อช่วยเดินล้อช่วย พอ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 
ลงมาสัก30 คันนะรถ
เร็ว